สวัสดีครับเซอร์ไพรส์รับปีใหม่ เพราะจากที่คาดกันว่าต่อจาก iOS 15.2 Apple จะปล่อย iOS 15.3 ตัวเต็มมาต่อครับ แต่ล่าสุด Apple ปล่อย iOS 15.2.1 ตัวเต็มตามออกมาให้อัปเดตกันก่อน การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่ แก้ไขอะไรบ้าง เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.2.1 ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.2 ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.2.1 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดหนึ่งส่วน Multi Core ลดลงนิดๆ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย การอัปเดตเป็น iOS 15.2.1 ตัวเต็มนี้ ความเร็วโดยรวมลดลงแต่ก็นิดเดียวครับ แทบไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อการใช้งาน จากความเร็วเราไปดูผลการทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์จะดีกว่า iOS 15.2 หรือแย่กว่าไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้ง iOS 15.2.1 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus ใช้แบตเตอรี่ได้ดีขึ้นประหยัดขึ้นครับ โดยใช้ไป 8% เหลือ 92% ในขณะที่ iOS 15.2 ตัวเต็มใช้ไป 10% เหลือ 90% การอัปเดตเป็น iOS 15.2.1 ตัวเต็มบน iPhone 7 Plus นี้ ความเร็วโดยรวมไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้น ผลลัพธ์ทำได้น่าพอใจ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ